สวัสดีครับจากเพจ Rigger นะอุปกรณ์ตกปลาครับ วันนี้ผมจะมาประกาศผลรางวัลนะครับ จากกิจกรรมเติมให้เต็มกับรอก GUNNER เซเว่นนะฮะกิจกรรมที่เริ่มไปตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะกติกาครับในการได้รับรางวัลนะครับ เพียงกดไลค์แฟนเพจ Rigger อุปกรณ์ตกปลากดไลค์และแชร์กิจกรรมที่ กิจกรรมนี้และตั้งเป็นโพสต์สาธารณะนะฮะแท็กเพื่อนหนึ่งคนในคอมเมนต์หรือใต้โพสต์กิจกรรมนี้ได้ตอบคำถามว่าชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ในรูปนี้ส่วนใดเป็นส่วนที่หายไปนะครับดังนั้นผมจะขออนุญาตสุ่มรายชื่อผู้โชคดีเลยนะครับ คัดแยกมาแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคอมเมนต์นะครับ ทำการสุ่มเรียบร้อยครับ รายชื่อแรกนะฮะ คือ คุณแค่เกิดมาก็ผิดแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเข้าไปเช็ครายละเอียดนิดนึงนะครับ ว่าทำตามกติกาครบหรือไม่นะหากครบปุ๊บรับไปเลยนะครับ เสื้อยืดเท่ๆจาก Rigger นะครับ คุณแค่เกิดมาก็ผิดแล้วตอบมาสองนะคำเฉลยนะครับก็คือส่วนที่สองนี่ตอบถูกนะครับ แต่กติกาอื่นจะทำครบหรือเปล่ามาดูกันนะ ผมขอดูข้อมูลวันที่สิบห้านะครับ ตัวกอง ปี สองพันสิบเอ็ด เดือนตุลาคม วันที่สิบห้านะกิจกรรมเริ่มสิบห้า เผื่อช่วงนั้น เพื่อนกำลังเล่นพอดี เอเอ หลังจากสิบห้ามาก็ไม่มีแชร์อะไรเพิ่มมานะอ้าวสิบห้ามีแค่โพสต์เดียว เออ ผมขอดูในวันอื่นด้วยเอาวันไม่เอาเอาเดือนตุลาทั้งหมดแล้วกันนะครับ สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดนะ รู้สึกเหมือนว่าท่านจะลืมแชร์หรือเปล่า โอเค
Oh no!
แค่เกิดมา ก็ผิดแล้วนะจากการเช็คเบื้องต้นไม่ได้มีการแชร์ออกมานะเรียกว่าตอบถูกแต่ทำตามกติกาได้ไม่ครบนะ ผมขออนุญาตสุ่มต่อเลยแล้วกันนะครับ ผู้โชคดีท่านถัดไปนะฮะ น่าเสียดายนะครับผมถ้าทำครบตามกติกานี่จบเลยนะ คุณชัยณรงค์จันกรูดนะครับ จะเป็น เดี๋ยวว่าจะได้รับรางวัลไหมเนาะ ครบไหม อ่ะตอบกลับมาเหมือนกันเดะเลย สองครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้านะครับ วันศุกร์ที่สิบเก้าอ่าคำตอบตอบถูกนะผมขออนุญาตเช็คก่อนว่าวันที่ยี่สิบเก้ามีการแชร์ออกไปหรือเปล่านะครับ ตัวกอง ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนตุลา วันที่ยี่สิบเก้านะครับ อ๋อวันที่ยี่สิบเก้าเหมือนจะไม่มีโพสต์ใดๆนะฮะ อ่ะน่าเสียดายจังนะคุณชัยนรงค์ตอบถูกแต่ ทำตามกติกาไม่ครบนะฮะ ผมขออนุญาตข้ามเลยนะครับ สุ่มรายชื่อท่านถัดไปครับ เอ่อคุณพลท่านปอณทางเกวียนนะฮะ อืม ใส่หมายเลขสองครับนะ คำตอบก็ถูกต้องนะครับ ตอบเข้ามาเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนก็ยังอยู่ในช่วงเวลากิจกรรมผมขออนุญาตตรวจสอบก่อนนะว่า ทำการแชร์ทำการกดถูกใจถูกต้องหรือเปล่านะครับ ค้นหาทั้งเดือนพฤศจิกเลยอ่ะแชร์หรือเปล่า อืมอ่าแชร์ เยี่ยมครับวันที่สี่พฤศจิกายนเวลา สิบนาฬิกาหกนาทีนะ มา เจอเจ้าของแล้วเว้ยได้แล้วครับได้แล้วครับ นะตามกติกาตรงนี้เลยนะครับกดไลค์แฟนเพจ Rigger อุปกรณ์ตกปลานะไลค์และก็แชร์โพสต์กิจกรรมนะตั้งเป็นสาธารณะนะแท็กเพื่อนหนึ่งคนในคอมเมนต์นะครับเมื่อสักครู่นี้ ก็เห็นว่าแกแท็กอยู่นะครับ โอเคโพสต์สาธารณะ ได้ ชื่อมาแล้วคุณพลท่านปอณทางเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ครับของ Rigger จะติดต่อไปนะฮะ ท่านเป็นผู้ได้รับเสื้อยืดสุดเท่นะจากทาง Rigger ไปหนึ่งตัวนะครับ สำหรับเกมถัดไปที่จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้นะฮะ ก็เตรียมพร้อมกันไว้เรียบร้อยแล้วจะเป็นเกมอะไรติดตามชมกันได้พร้อมๆกันนะ ในเพจ Rigger อุปกรณ์ตกปลาและอย่าลืมกดถูกใจแชร์กันด้วยนะรางวัลต่อไปอาจเป็นของคุณ สวัสดีครับ